ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาทบทวนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบให้กับนักเรียนนะคะ เริ่มแรกเลยถ้าพูดถึงเรื่องของค่าประมาณนะคะ ค่าประมาณเนี่ยเป็นการบอกจำนวนของสิ่งต่างๆ อย่างคร่าวๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องการความละเอียดมากนักนะคะ ส่วนใหญ่นิยมบอกเป็นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบ เต็มร้อย เต็มพัน เต็มหมื่น เต็มแสน ประมาณนี้นะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูจะมาทบทวนค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบค่ะ วิธีการที่เราจะดูดูยังไงนะคะ คุณครูขอยกตัวอย่างนะคะ เลขเก้าอ่าขอเลขตัวเดียวก่อนเลขเก้าซึ่งเมื่อโจทย์ให้เลขเก้ามาแล้ว คุณครูจะทำการโยงเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็มาดูกันว่าเลขเก้าเนี่ยนะคะ อยู่ระหว่างเลขใดถึงเลขใด ซึ่งเลขเก้าเป็นเลขตัวเดียวอยู่แล้วนะคะ เลขตัวเดียวนี้เลขที่ต่ำสุดน่าจะเป็นเลขศูนย์นะคะ ต่อมาเลขที่มากที่สุดถัดมาก็คือเลขสิบนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการแบ่งครึ่งตรงกลางอ่าเพื่อแบ่งเป็นเกณฑ์นะคะ ครึ่งตรงกลางก็คือระหว่างศูนย์กับสิบเนี่ยครึ่งหนึ่งก็คือห้าอ่าคุณครูใส่ไปนะคะ ต่อมาคุณครูก็จะมีหลักการจำง่ายๆนะคะ ซึ่งใช้ทุกค่าประมาณเลยทั้งเต็มสิบเต็มร้อยเต็มพันเต็มหมื่นเต็มแสนเลยนะคะ ก็คือถ้าเกิดโจทย์ให้เลขศูนย์ถึงสี่นะคะ ถ้าโจทย์ให้เลขศูนย์ถึงสี่มาให้นักเรียนปัดลงนะคะ ตอบศูนย์ได้เลยตอบใกล้กับเลขข้างหน้า แต่ถ้าเกิดโจทย์ให้ตัวเลขมาตั้งแต่เลขห้าจนถึงเลขสิบนะคะ คือตั้งแต่เลขห้าขึ้นไปเนี่ยนะคะ ให้ปัดขึ้นและตอบเลขด้านหลังได้เลย ซึ่งเรามาดูกันค่ะว่าโจทย์เนี่ยนะคะเขาให้เป็นโจทย์เนี่ยเขาให้เป็นเลขเก้ามานะคะ ซึ่งเลขเก้าเนี่ยคุณถ้าคุณครูเขียนในแผนภูมิภาพเนี่ยนะคะไอ้แผนภูมิเส้นเนี่ยนะคะ ก็น่าจะเลขเก้าน่าจะอยู่ประมาณตรงนี้นะคะ ซึ่งอยู่ในตามหลักเกณฑ์นี้เลยค่ะ ถ้าเลขเก้านั้นมากกว่าห้าขึ้นไปนะคะ คือตั้งแต่ห้าขึ้นไปเลยนะคะ ก็ให้ปัดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นง่ายๆเลยเก้านะคะ มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบก็คือสิบนั่นเองค่ะ สังเกตให้นักเรียนสังเกตนะคะ เครื่องหมายที่คุณครูเขียนตรงนี้นะคะ เครื่องหมายที่คุณครูเขียนตรงนี้นี่ที่คุณครูวงสีเหลืองไว้ตรงนี้นะคะ จะมีลักษณะคล้ายๆกับเครื่องหมายเท่ากับเนาะนักเรียนอาจจะทราบกันแล้ว มีลักษณะคล้ายกับเครื่องหมายเท่ากับ แต่ว่าคุณครูจะเขียนเป็นคลื่นๆนะคะสองเส้นด้านบนและด้านล่าง ซึ่งเครื่องหมายนี้นะคะมีความหมายก็คือ เขียนแทนด้วยคำว่าการประมาณค่าหรือค่าประมาณ เช่นเก้านะคะ มีค่าประมาณได้เท่ากับสิบนะคะอ่ะอันนี้นักเรียนพอได้ไหมเอ่ย อันนี้คือการทบทวนความรู้นะคะ ต่อมานะคะ เราลองมาดูเลขถัดไปนะคะ เราลองมาดูตัวเลขถัดไป ถ้าคุณครูยกตัวอย่างให้นะคะ ขอเป็นเลข เอ่อ สามสิบสอง แล้วกันค่ะ สามสิบสอง นะคะ เริ่มแรกเราก็ตีเส้นเหมือนเดิมเลยนะคะ และเรามาดูกันค่ะ โจทย์ถามค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบ ให้เราดูที่หลักสิบนะคะ โจทย์ถามค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบ ให้เราดูที่หลักสิบ นะคะ สังเกตเลขสาม ข้างหน้าเป็นสามสิบใช่ไหมคะ คุณครูก็ใส่เลย สามสิบ ต่อไปถัดจาก สามสิบ ก็คือ สี่สิบ นั่นเองนะคะ และแบ่งครึ่งตรงกลางนะคะ ระหว่าง สามสิบ กับ สี่สิบ ครึ่งหนึ่งก็คือ สามสิบห้า อ่า ทีนี้เรามาดูกันค่ะ โจทย์ให้มาคือ สามสิบสอง นะคะ โจทย์ให้มาคือ สามสิบสอง ถ้าคุณครูเอามาเขียนในกราฟตรงนี้ สามสิบสอง นะคะ น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้ อ่ะ ขออนุญาตเขียนด้านบนนะคะ สามสิบสอง น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้ ซึ่งคุณครูก็เคยบอกแล้วว่า ถ้าตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สี่ ให้ปัดลง ถ้าตั้งแต่ ห้า ไปจนถึง สิบ ให้ปัด ขึ้นนะคะ ซึ่ง สามสิบ โอเค เรามาดูเลขท้ายกันค่ะ คือเลขสอง สอง นั้น อยู่ระหว่าง ศูนย์ ถึง สี่ เพราะฉะนั้น สามสิบสอง เนี่ยนะคะ อยู่ต่ำกว่า สามสิบห้า ด้วยซ้ำนะคะ คือตั้งแต่ สี่ ลงมาเลย ให้ปัดลง เพราะฉะนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบของ สามสิบสอง นั้นคือ สามสิบ นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ คุณครูขอ ยกตัวอย่างเลขถัดไปเลยนะคะ เลขถัดไปเลยก็คือ ขอเป็นเลข เก้าสิบห้า โจทย์ให้ เก้าสิบห้า มานะคะ เริ่มแรกเราก็ตีเส้นเหมือนเดิมเลย มาดูค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบให้ดูที่หลักสิบนะคะ ซึ่งเป็น เก้า ข้างหน้าเป็น เก้าสิบ คุณครูก็ใส่ เก้าสิบ เลย ถัดจาก เก้าสิบ จะไม่ใช่หลักสิบแล้วนะคะ ก็คือเป็น หนึ่งร้อย นะคะ ก็คือเป็น หนึ่งร้อย เราก็แบ่งครึ่งหนึ่ง เก้าสิบ กับ หนึ่งร้อย ครึ่งหนึ่งก็คือ เก้าสิบห้า ซึ่งพอดีกับโจทย์พอดีเลยนะคะ ซึ่งโจทย์ก็ให้ เก้าสิบห้า มา โจทย์ให้ เก้าสิบห้า มา เพราะฉะนั้นตรงตัวตรงนี้พอดี คุณครูเคยบอกแล้วนะคะ ศูนย์ถึงสี่ ปัดลง ห้า ถึงสิบ ปัดขึ้น ซึ่งมาดูเลขถัดไปนี้ค่ะ เลขห้านะคะ เลขห้า ห้า ตรงนี้อยู่พอดีตรงนี้พอดี เก้าสิบห้า ตั้งแต่ ห้า ขึ้นไปปัดขึ้น เพราะฉะนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบของ เก้าสิบห้า นะคะ ก็คือ หนึ่งร้อย นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ขอยกตัวอย่างเลขถัดไปเลยนะคะ เป็นเลข เอ่อ สามร้อย สามร้อยสี่สิบสาม นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ตีเส้น ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบ ให้ดูที่หลักสิบนะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบ ให้ดูที่หลักสิบนะคะ คือตอนนี้ก็คือเป็น สี่สิบ ใช่ไหมคะ แต่เลขข้างหน้านี้นะคะ ก็ยังเอาไว้เหมือนเดิมคือ สามร้อยสี่สิบ หลักร้อยยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปถัดจาก สามร้อยสี่สิบ ให้โฟกัสที่หลักสิบนะคะ เพราะว่าเขาหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบ ให้เพิ่มที่หลักสิบ ก็คือ สามร้อยห้าสิบ ครึ่งหนึ่งระหว่าง สามร้อยสี่สิบ กับ สามร้อยห้าสิบ ก็คือ สามร้อยสี่สิบห้า นะคะ ซึ่งโจทย์ให้ โจทย์ให้ สามร้อยสี่สิบสาม มานะคะ ก็น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้ สามร้อยสี่สิบสาม นะคะ ซึ่งมาดูหลักตัวสุดท้ายค่ะ วิธีการตัวสุดท้ายเลย สาม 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 ยังไม่ถึง ห้า นะคะ ก็คือตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สี่ สาม อยู่ในตำแหน่งนี้ก็ให้ปัดลง เพราะฉะนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบของ สามร้อยสี่สิบสาม คือ สามร้อยสี่สิบ ค่ะ สามร้อยสี่สิบ นะคะ ต่อมาค่ะ ขอยกตัวอย่างถัดไปเลยนะคะ ยกตัวอย่างถัดไปเลย ตัวอย่างถัดไปนะคะ ก็คือ หกพันหกร้อยหกสิบหก อ่ะ เป็นหลักพันแล้วนะคะ หกพันหกร้อยหกสิบหก อันนี้ก็ตีเส้นเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งโจทย์ถามค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบเหมือนเดิมนะคะ ให้ดูที่หลักสิบ โดยที่หลักร้อยและหลักพันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ให้ดูที่หลักสิบ หลักสิบเป็นเลขหก เพราะฉะนั้นเลขต่ำสุดนะคะ ก็คือ หกพันหกร้อยหกสิบ และเลขถัดไปให้เพิ่มที่หลักสิบเหมือนเดิม เพราะโจทย์ถามค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบนะคะ ก็คือ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะคะ อ่ะ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบ ครึ่งหนึ่งก็คือ หกพันหกร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งโจทย์ให้มาเป็น โจทย์ให้มาเป็น หกพันหกร้อยหกสิบหก น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้นะคะ ซึ่งเลขสุดท้ายเลขหกเนี่ยเกินห้าขึ้นไปแล้ว เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องปัดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบของ หกพัน หกร้อยหกสิบหก ก็คือ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ อ่า อันนี้นะคะคุณครูก็เป็นการสรุปสั้นๆนะคะ ให้กับนักเรียนในเรื่องของค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบนะคะ เขาถามค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบ ให้เราโฟกัสที่หลักสิบเป็นอย่างแรกนะคะ แล้วก็เพิ่มจำนวนขึ้นที่หลักสิบเหมือนกันนะคะ อ่ะ